แกแสดงแบบโจ๊กเกอร์ แกแสดงแบบ method actor แบบ เฮ้ย มึงรู้จักโรเบโตคาร์ลอสป่ะ แบบนี้ผมไม่ได้ชอบเพราะว่าเขาแสดงจุดนี้นะครับ ผมชอบเพราะว่าเขาแสดงซีนดราม่าครับ สวัสดีครับผมโอมคน Rock หนัง ช่องรีวิวหนังสไตล์ชาวร็อก วันนี้จะมารีวิวหนังเรื่อง Four Kings สอง
มึงเคยคิดบ้างปะวะ อนาคตมึงจะเป็นยังไงวะ
ก่อนจะไปฟังรีวิวนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เพื่อที่จะทำให้ช่องนี้โตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ เรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ Four Kings สอง เป็นหนังแนวดราม่า crime action ที่ว่าด้วยเรื่องของชีวิตเด็กช่างสี่สถาบันที่มักจะเกิดปัญหากันในยุค เก้าสิบ แล้วก็มาถึงปัญหาระหว่างกนก บูรณพล และญาติเด็กบ้าน ใครจะอยู่ ใครจะไป ใครจะเกม ก็ต้องไปดูเองครับกับหนังเรื่อง Four Kings สอง ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องบอกกันนะครับว่าผมไม่ใช่เด็กช่างนะครับ ผมเป็นเด็กวิศวะมขนะครับ ซึ่งวิศวะมขก็จะมีเสื้ออยู่หลากหลายเลยครับ เสื้อทั้งหมดนี้เป็นเสื้อผมทั้งหมดเลยนะครับ ผมซื้อเองมาทั้งหมดนะครับ ไม่ได้ตกใครมานะครับ ฝั่งนี้เป็นช็อปวิศวะที่ใช้เรียนเวิร์กช็อปจริงๆ และก็ถูกกฎระเบียบของคณะ ส่วนข้างนี้จะเป็นช็อปที่นักศึกษาทำขึ้นมาเอง ซึ่งไม่ถูกกฎระเบียบของคณะ แต่ส่วนใหญ่นักศึกษาก็จะใส่ด้านนี้กันครับ ตัวนี้เป็นช็อปรุ่น ตัวนี้เป็นช็อปของคณะ ตัวนี้ก็เป็นช็อปของคณะ และตัวนี้เป็นช็อปของภาควิชาครับ คือวิศวะมขจะมีเสื้อเยอะมากๆครับ นอกจากนั้นยังมีเสื้อของพวกชมรมด้วยครับ ผมอยู่ชมรมดนตรีครับ ก็จะมีเสื้อกันหนาวของชมรมด้วยครับ เสื้อเยอะแยะเต็มไปหมดมากมายเลยครับ และเสื้อช็อปของแต่ละภาควิชาก็จะไม่เหมือนกันด้วยครับ สีก็จะไม่เหมือน ตราก็จะไม่เหมือนครับ และสมัยเรียนที่มหาลัยผมก็จะมีคณะที่ไม่ค่อยถูกกันก็คือคณะเกษตรครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวิศวะกับเกษตรนี่แหละครับที่ตีกันบ่อยครับ แต่คุณจะไม่ได้เห็นช็อปในร้านเหล้านะครับ ทางผมเป็นมหาลัยเนาะก็จะโตขึ้นมาหน่อยครับ และการที่จะได้เข้าวิศวะมขก็ต้องเรียนเก่งอยู่ในระดับหนึ่งเลยครับ ดังนั้นเวลาตีกันเราจะไม่ตีกันแบบเอาเป็นเอาตาย ไม่บาดเจ็บหนัก แค่ไล่ตีถ้าวิ่งหนีไปก็จบอะไรประมาณนี้ครับ จะไม่เอาเป็นเอาตายอะไรครับ แต่ละคนก็จะแค่ฟกช้ำเล็กน้อยครับ ตีกันไปก็จบกันไปครับ ไม่มีการมาแก้คงแก้แค้นอะไรครับ เพราะว่าเราก็โตๆกันแล้วอะครับ เรียนมหาลัยแล้วอะครับ อาจจะไม่ได้ feel เด็กช่างแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็พอเอามาโม้ได้ครับว่าผ่านอะไรแบบนี้มานิดๆหน่อยๆอะครับ ซึ่งในยุคของ Four Kings จริงๆ ตัวผมไม่แทบจะไม่ทันเลยนะครับ ตัวผมเด็กมากๆครับ ผมไม่ได้สนใจเรื่องนี้เลยครับ ผมก็เลยจะไม่มีประสบการณ์ร่วมในจุดของ Four Kings นะครับ โอเคครับ ออกทะเลไปนิดหน่อย เดี๋ยวเรากลับมาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับ Four Kings เป็นหนังจากค่ายน้องใหม่ไฟแรงอย่างเนรมิตหนังฟิล์มส์ครับ และหนังก็เปิดตัวมาด้วยเรื่อง Four Kings ภาคแรกนั่นแหละครับ ซึ่งในภาคแรกหนังโดนดูถูกดูแคลนไปมากเลยครับ ถูกว่าว่ามันส่งเสริมให้วัยรุ่นไปตีกัน แต่พอหนังฉายออกมาปุ๊บ พวกนี้เงียบกริบเลยครับ หนังภาคแรกทำรายได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านเลยครับ ทำรายได้ระดับนี้ในยุคที่หนังไทยแบบซบเซามากๆในตอนนั้นนะครับ ทำได้ระดับนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากๆครับ ซึ่งตัวผมชอบภาคแรกนะครับ ถึงท่อนจบมันจะสอนสอนสอนเป็นละครคุณธรรมเลยครับ ดูเป็นโฆษณาไทยประกันชีวิตเลยครับ แต่โดยรวมถือว่าเป็นหนังที่ดีเรื่องหนึ่งเลยครับ หนังประสบความสำเร็จมากๆเลยครับ แต่หลังจากหนังเรื่องนี้หนังเรื่องอื่นๆนี้ไม่ได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นคืนข้าหมีไลโอ ร้อยขา โอ้โห ไม่ไหวเลยครับ มีดีแค่เรื่อง Four Kings เรื่องเดียวอะครับ และล่าสุดนี้ก่อนจะมี Four Kings สอง ก็มีดอยบอยครับ ซึ่งผมจะไปดูนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ดูครับ และมันน่าเสียดายมากๆครับ ผมอยากดูดอยบอยในโรงมากๆครับ เขาดันเอาไปเข้าสตรีมมิ่งครับ และครั้งนี้เขาก็กลับมาอีกครั้งครับกับ Four Kings สอง ครับ ซึ่งพอผมได้รู้ข่าวว่าหนังกำลังจะเข้าแล้วผมก็ตื่นเต้นมากๆครับ ผมอยากดูมากๆครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับผมชอบภาคแรกครับ และถ้าถามว่าจะไปดู Four Kings สอง ต้องดูภาคหนึ่งหรือเปล่า ถ้าไม่ดูภาคหนึ่งมาจะรู้เรื่องหรือเปล่า ผมก็จะตอบว่า จริงๆ ไม่ได้ดูภาคหนึ่งก็ดูภาคสองรู้เรื่องครับ เนื้อหาจะมีการเชื่อมกันเล็กๆน้อยๆ แต่ไม่ดูก็สามารถดูภาคสองได้แบบรู้เรื่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ แต่ก็อาจจะมีงงว่า เฮ้ยตัวละครนี้มันมาจากไหนอะไรประมาณนี้ครับ คุณสามารถดูภาคสองก่อน แล้วคุณไปย้อนดูภาคหนึ่งก็ยังได้เลยครับ หลังจากที่ผมได้ดูหนังเรื่อง Four Kings สอง จบผมก็ต้องบอกว่า อืม ผมชอบครับ ชอบกับภาคแรกอีกครับ คือหนังพัฒนามาจากภาคหนึ่งพัฒนาได้แบบแทบจะทุกด้านเลยครับ ผู้กำกับหนังเรื่องนี้เลือกที่จะฟังข้อติแล้วเอาไปปรับใช้ได้ยอดเยี่ยมครับ หนังมีความเป็น cinematic มากขึ้น สมบูรณ์มากขึ้น มี production ที่ใหญ่ขึ้น ในภาคหนึ่งหนังจะค่อนข้างจะโฟกัสไปที่ตัวเด็กช่างเป็นพิเศษครับ ในภาคสองนี้จะถอยโฟกัสออกมาเป็นภาพที่ใหญ่ขึ้น เราจะได้เห็นผลกระทบที่เด็กช่างตีกันว่ามันไปรบกวนชาวบ้านชาวช่องเขานะ ตัวอย่างเช่น คุณไปตีกันในร้าน คุณเอาขวดไปตีนู่นตีนี่ แล้วก็พังข้าวของเขากระจายครับ คุณก็ต้องรับผิดชอบครับ ในส่วนของ part แอคชั่นหนังอัปเกรดขึ้นมาได้ดีเลยครับ เดือดขึ้น มันขึ้นครับ ในภาคแรกคนบอกว่า ตีกันไม่เห็นมีเลือดเลย บางฉากก็ตัดหายไปเลย ไม่รู้ว่าตีกันหรือเปล่า แต่ภาคนี้ครับ คุณจะได้เห็นกันแบบจะจะเลยครับ ฟันเป็นฟัน ระเบิดเป็นระเบิด ปืนเป็นปืน เห็นเลือดกันจะจะเลยครับ ซึ่งมันทำให้ฉากตีกันมันสะใจมันขึ้น แล้วก็สมจริงมากขึ้นครับ แต่มันก็ไม่ได้เยอะขึ้นจากภาคแรกครับ คือภาคนี้เขาจะไปโฟกัสที่ part นี้ครับ คือ part ดราม่าครับ part ดราม่าของหนังเรื่องนี้เป็นแบบทั้งเศร้าและซึ้งครับ ตัวผมชอบ part ดราม่าของหนังเรื่องนี้มากๆครับทำผมน้ำตาไหลได้ถึงสองทีเลยครับ นอกจากนั้นหนังยังแอบหยอดมุกเล็กๆน้อยๆให้เราที่เครียดมาทั้งเรื่องได้ผ่อนคลายจากมุกตลกเล็กๆน้อยๆนี้ครับทำให้หนังไม่เครียดมากเกินไปครับ ในส่วนของการดำเนินเรื่อง หนังดำเนินเรื่องได้ดีขึ้นมาจากภาคแรกครับ ที่ในภาคแรกจะมีความเอาเหตุการณ์มาต่อกับเหตุการณ์มากเกินไปครับ หนังเรื่องนี้คือดำเนินเรื่องไปเป็นเนื้อเดียวกันครับ หนังจะค่อยๆเล่า ค่อยๆให้เวลาแต่ละตัวละคร ซึ่งมันทำให้ตัวละครหลักน่าสนใจ และเราจะอยากรู้ครับว่าตัวละครเหล่านี้จะไปจบกันที่ตรงไหนครับ ในส่วนของบท บทผูกปมนั้นระหว่าง สาม ตัวละครทำได้ดีครับ ตัวละครแต่ละตัวมีมิติ บทพูดก็โอเคขึ้นจากภาคแรก หนังไม่มานั่งสั่งสอนแบบตรงๆเหมือนในภาคแรก แต่เขาจะให้เราดูเองเลยครับว่า จุดจบของตัวละครบางตัวที่ก่ออะไรบางอย่างไว้ ตัวละครนี้มีจุดจบยังไง โดยที่ไม่ต้องบอกว่าทำดีได้ดีนะทำชั่วได้ชั่วนะ อันนี้ดีขึ้นกว่าภาคแรกครับ และหนังก็มีพล็อตใหญ่คือปัญหาของระหว่าง สาม กลุ่มนี้ใช่ไหมครับ คือกนก บู แล้วก็ญาติเด็กบ้าน และหนังก็ยังมี subplot ของแต่ละตัวละครครับ คือในส่วนของกนก subplot ก็จะเป็นบางกนกครับ ชีวิตของบางกนกเป็นยังไง แล้วก็รกบู ซึ่งแต่ละ subplot ก็จะมี sub ของ subplot ย่อยกันไปอีกครับ คือมีชีวิตของตัวละครรองมาอีกครับ ถ้าบทไม่ดี subplot เยอะขนาดนี้นี่เอาไม่อยู่ได้เลยนะครับ แต่หนังเรื่องนี้บทเอาอยู่ครับ ถือว่าเยี่ยมเลยครับ แต่มันก็จะมี plot hole เล็กๆน้อยๆที่ผมต้องหักคะแนนครับ ซึ่งตัวผมก็สามารถหาคำตอบมาให้ได้ครับ แต่ผมก็ยังมองว่าเป็น plot hole อยู่ดีครับ ก็ต้องหักคะแนนอยู่ดีครับ เดี๋ยวเราไปคุยกันช่วง spoil ครับ ส่วนการตัดต่อและลำดับภาพดีกว่าภาคแรกเช่นกันครับ คือภาคแรกบางฉากก็ตัดไปดื้อๆเลย แล้วก็เหมือนเอาซีนมาประกอบกัน แต่ในภาคนี้ตัดฉากแอคชั่นแบบให้เราได้เห็นแบบเต็มตาเลยครับ ฉากดราม่าก็ตัดได้ถูกจังหวะมากๆ แต่มันก็มีบางซีนที่ไม่จำเป็นที่เขาเอามาใส่ในหนัง ซึ่งเราสามารถยกซีนนั้นออกไปได้เลย แต่จริงๆมันก็มีความหมายในซีนซีนนั้นนะครับ เอาไว้ก็ได้ เอาออกก็ได้ แต่ผมก็ต้องขอหักคะแนนในจุดนี้ครับ นอกจากนั้นหนังยังมีศาสตร์ของภาพยนตร์คือการแฝงนัยยะของเรื่องงานภาพครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราไปว่ากันช่วง spoil เช่นกันครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเรื่องนัยยะของงานภาพครับ ในส่วนของ Sound Score ช่วงดราม่าทำได้ดีมากๆครับ ไม่มีการยัดเยียด sound ใดๆครับ ปล่อยให้ตัวละครได้สาดอารมณ์กัน มันทำให้อารมณ์ของตัวละครมันเข้าถึงตัวเราแบบได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย โดยที่ไม่ต้องมาบิ้ว sound อะไรให้เราครับ และในส่วนของฉากแอคชั่นก็ทำให้มันเดือดสมกับความเดือดของแต่ละตัวละครครับ แต่ sound ในบางจุดที่เป็นเสียงคนพูดนะครับ บางจุดผมก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องครับ ส่วนนี้ก็ต้องหักคะแนนเล็กๆน้อยๆเช่นกันครับ เกริ่นตัวอย่างเช่นฉากคอนเสิร์ตครับ ผมไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ครับ ซึ่งความจริงมันก็ควรจะเป็นแบบนั้นครับ เพราะว่าเสียงคอนเสิร์ตดัง แต่มันก็มีบางจุดที่ตัวละครตะโกนเสียงขึ้นมาแล้วมันฟังไม่ออกก็มีครับ ผมก็เลยต้องหักคะแนนครับ ในส่วนของการแสดงนักแสดงนำทุกคนทำได้ดีครับแต่ตัวละครเสริมบางตัวก็แสดงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่มันก็ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่อะไรครับแต่ผมก็ขอหักคะแนนเล็กๆน้อยๆครับส่วนตัวละครที่ผมอยากจะพูดถึงขอเริ่มที่คุณบุ๋มบิ๋มสามโทนครับแกแสดงเป็นตาของญาติแกแสดงแบบโอ้โห โคตรสมจริงเลยครับแกแสดงเป็นผู้ป่วยเหมือนแกเป็นแบบนั้นจริงๆอะครับและเสียงเวลาแกพูดออกมาก็โอ้โหโคตรจะใช่เลยครับผมชอบการแสดงของแกจริงๆครับสมจริงจริงๆครับถัดมาพี่สายแกแสดงเป็นพี่ของบ่างเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยครับที่แกแสดงฉากดราม่าได้ยอดเยี่ยมจริงๆครับโดยเฉพาะซีนดราม่ากับบ่างโอ้โห สุดๆจริงๆครับเป็นซีนที่ผมชอบอันดับสองของเรื่องนี้เลยครับ ถัดมาจีแสดงเป็นรกบูโอ้โหทำได้เยี่ยมเช่นกันครับแสดงเป็นเด็กหนุ่มบ้านรวยแต่ต้องมาเรียนสายช่างและตัวจีก็ทำได้ดีมากๆครับจีแสดงได้เข้าถึงความรู้สึกอัดอั้นของตัวละครนี้ครับ ถัดมาพี่แหลมครับแสดงเป็นบ่างกนกตัวบ่างกนกมีบทมากที่สุดในเรื่องนี้เลยครับและพี่แหลมก็ได้แสดงแบบหลากหลายมากๆครับและซีนที่ผมชอบก็เช่นเดียวกันกับพี่สายครับคือซีนที่บ่างกนกกับพี่สายเล่นดราม่ากันในฉากนั้นนั่นแหละครับพี่แหลมก็เล่นได้เข้าถึงมากๆครับไม่น่าเชื่อเลยว่านักร้องจะทำได้ขนาดนี้ครับ ส่วนคนที่ผมชอบที่สุดและขอมอบ เอ็ม วี พี ให้เรื่องการแสดงเลยก็คือบิ๊กดีเจอราร์ดหรือญาติเด็กบ้านครับคือแกเหมือนโดนโจ๊กเกอร์สิงเลยครับแต่ที่ผมมอบ เอ็ม วี พี ผมไม่ได้มอบเพราะว่าแกแสดงแบบโจ๊กเกอร์แกแสดงแบบ method actor แบบเฮ้ยมึงรู้จักโรเบโตคาร์ลอสป่ะ แบบนี้ผมไม่ได้ชอบเพราะว่าเขาแสดงจุดนี้นะครับ ผมชอบเพราะว่าเขาแสดงซีนดราม่าครับคือตัวละครนี้ในภาคแรกคือแบนแบนเลวเลวเลยครับ แต่พอมาภาคนี้ครับภาคสองโอ้โหคุณจะได้สำรวจความเป็นมนุษย์ของตัวละครตัวละครนี้ครับและคุณสังเกตแววตาดีๆนะครับแววตาของญาติเด็กบ้านหนึ่งคือซีนในเทคและสองคือซีนกับบางครับโอ้โหบิ๊กดีเจอราร์ดแสดงฉากดราม่าได้ดีมากๆครับเป็นฉากที่ทำผมน้ำตาไหลพรากเลยครับในฉากที่สองนะครับฉากที่กับบางนะครับยอดเยี่ยมจริงๆครับ สรุปคะแนนหลังหักจุดที่ไม่ชอบของหนังเรื่อง โฟร์ Kings สอง ผมขอให้คะแนนไว้ที่ แปด คะแนนครับ บทดีตัวละครมีมิติแต่มีข้อเสียเล็กๆน้อยๆยิบย่อยที่ผมค่อยๆหักคะแนนไปเรื่อยๆเลยเหลือคะแนนที่ แปด คะแนนครับ ก่อนจะจากกันหนังแต่ละเรื่องก็เหมือนกับอาหารครับลิ้นรับรสของคนเราไม่เหมือนกันฉันใดรสนิยมของการดูหนังของคนเราก็ไม่เหมือนกันฉันนั้นครับและหลังจากนี้ก็จะเป็นการคุย spoil ในจุดที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับถ้าใครที่ยังไม่ดูก็สามารถปิดคลิปไปได้เลยครับส่วนใครที่ดูมาแล้วเรามาฟังกันต่อเลยครับ เริ่มจาก Plot Hole นะครับ Plot Hole แรกคือเม้งกนกครับคือตัวเม้งกนกโดนฟันแขนใช่ไหมครับแต่พอหายดีแล้วฟื้นขึ้นมาแล้วตัวบ่างไปเยี่ยมแต่ตัวเม้งก็ไม่บอกว่าใครเป็นคนฟันทั้งๆที่บ่างเอาช็อปของบูมาให้ครับเม้งก็ไม่บอกว่าคนฟันไม่ใช่บูอะครับจุดนี้ผมก็เลยมองเป็น plot hole ครับแต่ผมมีข้อแก้ตัวมาให้ครับคือ หนึ่ง ตัวเม้งไม่รู้จักคนที่ฟันครับไม่รู้ว่าเป็นใครไม่รู้ใช่บูหรือเปล่าหรือเป็นใครก็ไม่รู้ถ้าเหตุผลนี้ยังฟังไม่ขึ้นเรามาฟังเหตุผลสองครับเหตุผลสองก็คือตัวเม้งอะครับเขาคิดได้แล้วและไม่อยากให้ตัวพวกป่างกนกนะครับไปเอาคืนคนที่ฟันเขาเขาอยากจะจบแค่นี้ครับเขาอยากจะไม่อยากจะไปรื้อฟื้นอะไรอะครับนี่คือเหตุผลที่ผมคิดว่าผู้กำกับใช้เหตุผลนี้ครับแต่ผมก็ยังมองเป็น plot hole อยู่ดีครับและผมก็ต้องหักคะแนนครับ plot hole ที่สองคือญาติเด็กบ้านในภาคที่แล้วญาติเด็กบ้านโดนใบแดงแล้วก็ไปยิงคอคนตายทำไมไม่ติดทหารแล้วก็ทำไมไม่โดนคดีผมเดาว่ามันหนีทหารและมันใช้อาจารย์ที่เป็นอาจารย์มอบัวครับช่วยวิ่งเต้นเรื่องคดีให้ผมคิดว่าเป็นอย่างนั้นครับหรือไม่มันก็หนีคดีครับดังนั้นมันก็เลยไม่ต้องไปติดคุกหรือไม่ต้องไปทหารครับ ส่วนฉากที่ไม่จำเป็นฉากที่หนึ่งคือฉากตบลอตติ้งจากเด็กมหาลัยอะครับฉากนี้จริงๆเราสามารถยกฉากนี้ออกไปได้เลยครับไม่มีผลกับเนื้อเรื่องครับแต่ผู้กำกับก็คงอยากจะใส่กิมมิคอะไรบางอย่างที่สมัยก่อนมันมีครับแล้วอีกฉากหนึ่งก็คือฉากที่กลุ่มบ่างกนกสามคนนะครับไปเจอตาลุงที่ตกปลาอยู่ฉากนี้ก็สามารถยกออกได้เช่นกันครับแต่ฉากนี้มันก็มี message ของมันครับคือผู้กำกับอยากจะด่ารัฐบาลนะครับก็เลยมีซีนนี้ขึ้นมาครับจะใส่ไว้ก็ได้ยกออกไปเลยก็ได้ไม่มีผลต่อเนื้อเรื่องครับ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหาการ spoil ครับเปิดมาฉากแรกเลยครับก็เป็นฉากที่กลุ่มพวกกนกมาดักรอตีบูสุดท้ายเม้งบูก็โดนฟันแขนขาดครับจากญาติเด็กบ้านครับดูในตัวอย่างมันจะเป็นฉากที่ตลกนะครับแต่พอมาดูในเรื่องจริงๆโอ้โหโคตรน่าสยดสยองเลยครับเปิดมาแบบมือขาดมือห้อยเลยครับเหมือนผู้กำกับอยากจะตอกหน้าพวกที่บอกว่าในภาคแรกไม่เห็นเลือดเป็นไงล่ะครับเจอแบบนี้เป็นยังไงครับมือห้อยต่องแต่งนะครับสุดท้ายเตะมือไปนู่นเลยครับแล้วพอมือตกปุ๊บเราก็จะได้เห็นแหวนครับซึ่งเดี๋ยวมันจะมีผลในซีนท้ายๆครับ ถัดมาหนังก็เปิดปมเรื่องญาติเด็กบ้านครับว่าอยู่กับตานะโอ้โหพอตอนอยู่กับตานี่หนูอย่างนู้นหนูอย่างนี้ครับตัวละครนี้เป็นตัวละครที่พออยู่กับเด็กช่างนี่เป็นโจ๊กเกอร์ครับแต่พออยู่บ้านนี่เป็นลูกแมวซึ่งเราจะได้เห็นความเป็นมนุษย์ของตัวละครตัวละครนี้ครับและความเป็นมาครับว่าทำไมตัวละครนี้ถึงเกลียดพวกเด็กช่างครับเพราะว่าตาแกเป็นคนขับรถเมล์และโดนลูกหลงจากเด็กช่างทำให้ตาแกเป็นผู้ป่วยติดเตียงครับเป็นอัมพาตไปซึ่งมันก็เป็นผลทำให้ญาติเด็กบ้านเป็นแบบนี้ครับคือตัวญาติมีแค่ตา คนที่หาเงินมาให้ญาติก็คือตา พอตาทำงานไม่ได้ ตัวญาติก็ไม่มีตังค์ครับ ตัวญาติก็เลยต้องออกจากการเรียน แล้วก็ต้องไปหางานที่มันทุจริตทำอะครับ สุดท้ายทุกอย่างหล่อหลอมออกมา มันก็ทำให้กลายเป็นญาติเด็กบ้านในวันนี้ครับ ตัวละครนี้เป็นตัวละครที่น่าสงสาร แต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าสิ่งที่มันทำถูกนะครับ แต่มันไม่มีใครมาสั่งสอนมันนะครับ มันเลยโตมากลายเป็นแบบนี้ครับ หนังเปิดมาทำให้เราเกลียดญาติเด็กบ้านมากๆ แต่พอตัดมาอีกแป๊บเดียว ให้เราได้เห็นมุมมองของญาติเด็กบ้านทำให้ตัวละครนี้มีความเป็นมนุษย์มากขึ้นครับ ถัดมาหนังก็เปิดปมเรื่องญาติเด็กบ้านครับว่าเป็นเพื่อนกับบ่างกนกตั้งแต่เด็กครับ ซึ่งเป็นการผูกปมระหว่างสองตัวละครนี้ครับหนึ่งปมแรกคือสองตัวละครนี้ครับ ผูกกันแล้ว และผมเริ่มสังเกตความรู้สึกของญาติเด็กบ้านในจุดนี้ครับ มันจะมีคำหนึ่งออกจากปากญาติเด็กบ้านครับ คือ แล้วกูกับมึงเป็นอะไรกันวะ คือลักษณะการพูดมันมีความน้อยใจเล็กๆ ในตัวญาติเด็กบ้านนะครับ ผมรู้สึกถึงความรู้สึกในใจของญาติเด็กบ้านกับตัวบ่าง เพราะจุดนี้เลยครับ ผมรู้สึกว่าญาติมีความแคร์บ่างอยู่พอสมควรเลยครับ ถัดมาเปิดปมใหม่ครับ คือปมที่อาจารย์มบุรพาครับที่หนวดเยอะๆนะครับ เปิดปมว่า เออ แกเป็นหัวโจกนะ แกเป็นหัวหน้าของญาติเด็กบ้านนะ เป็นคนส่งยาให้ญาติเด็กบ้านเอาไปขาย แล้วตอนที่ญาติเด็กบ้านอยู่กับอาจารย์ คือญาตินี่หงอยเป็นหมากลัวเจ้าของเลยครับ ไม่กล้าพูดไม่กล้าอะไรครับ และก็มันก็จะมีซีนนัยยะเรื่องงานภาพซีนหนึ่งคือ ภาพที่อาจารย์นั่งอยู่ แล้วก็ญาตินั่งอยู่ ด้านหลังจะมีตู้ปลาใช่ไหมครับ แล้วตู้ปลามันเอียงมาทางญาติครับ ตัวผมตีความว่าตัวอาจารย์เลี้ยงญาติเหมือนปลาอะไรครับ คือปลามันจะวนอยู่ในตู้ปลา ก็เหมือนกับตัวญาติครับ ที่ต้องมาวนเวียนอยู่กับการทำผิด วนเวียนอยู่กับอาชญากรรมนะครับ นี่คืองานด้านภาพที่ผมตีความครับ ก็คล้ายๆกับในเรื่องของ Red Life ที่ผมตีความเมื่อไหร่ครับ ความหมายใกล้ๆกันเลยครับ ถัดมาครับ เปิดปมตัวญาติกับเอกบูครับว่าสองคนนี้ก็เป็นเพื่อนกันเหมือนกันครับ แล้วมันก็จะมีซีนที่เอกบูถือมีดออกมา แล้วญาติก็บอกว่า โอ้ทำแบบนี้ครับ แม่โคตรจะโจ๊กเกอร์เลยครับ แล้วญาติก็เอาอีโบะสีชมพูมาขู่ สุดท้ายรกถือปืนมาด้านหลังครับ แล้วเอามาจ่อ ญาติเลยต้องกลับไปครับ และเป็นการผูกปมอีกปมหนึ่งครับ คือปมระหว่างญาติกับรกครับทำให้สองตัวละครนี้เริ่มมีความเขม่นกันครับ ซึ่งมันจะมีผลในช่วงท้ายครับ ถัดมาเป็นฉากคอนเสิร์ตครับ ฉากงาน Modern Dog แม่ฉากนี้ผมว่าแล้ว พี่แหลมมา พี่เฟิร์สก็ต้องมาสิครับ และพี่เฟิร์สก็มาจริงๆครับ และช่วงนี้ก็จะมีซีนคุยกัน ซึ่งผมไม่ค่อยได้ยินครับ อีกมอหนึ่งรู้สึกว่าจะเป็นเฉลิมหรือเปล่าครับ ถ้าใครรู้ก็บอกทีนะครับว่าใช่หรือเปล่า และฉากนี้ผมก็แอบยิ้มเล็กๆครับ คือพี่ป๊อตโมเดิร์นด็อกต้องมาเต้นแบบตอนสมัยวัยรุ่นที่เขาทำครับ และแกตอนนี้คือแกดูสุภาพมากๆแล้ว แล้วแกมาเต้นแบบนี้มันก็ดูขำๆเล็กๆครับ ผมแอบยิ้มอยู่ตลอดเลยครับในซีนนี้ครับ ถัดมาเป็นซีนเดือดอีกซีนหนึ่งครับคือฉากที่กนกรอเพื่อนออกมาจากคุกนะครับ แล้วก็ไปเจอมอบูนั่งรถเมล์มาสุดท้ายก็ตีกันเฉยเลยแล้วตัวเอกก็โดนยับเลยครับสุดท้ายก็โดนตบช็อปไปครับแล้วหลังจากนี้บ่างก็เอาช็อปไปให้เม้งครับและจุดนี้ที่ผมบอกคือมันเป็นจุด plot hole คือเม้งตื่นขึ้นมาเม้งก็ไม่บอกว่าใครเป็นคนฟันครับถัดมาก็เป็นฉากที่บ่างโดนจับครับเพราะว่าไปทำร้ายร่างกายเอกแล้วก็ไปตกช็อปเขามาครับก็เลยติดคุกไปครับพี่บ่างเลยเอาเบเรตต้าไปจำนำกับญาติครับซึ่งพี่บ่างก็ขอ หกหมื่น ญาติก็หาไม่ได้จริงๆครับและคุณสังเกตซีนนี้นะครับเวลาญาติอยู่กับพี่บ่างญาติจะมีความน่ารักอยู่ครับมีความแบบเป็นมนุษย์ปกติไม่ได้เป็นโจ๊กเกอร์เหมือนเวลาที่ญาติเจอกับพวกเด็กช่างนะครับแล้วถัดมาก็เป็นซีนที่บ่างออกมาจากคุกแล้วเปิดมาไม่เจอปืนเบเรต้าของพ่อแล้วก็เป็นซีนที่โอ้โหยอดเยี่ยมมากๆครับสองคนนี้สาดอารมณ์ใส่กันครับและสิ่งที่ดีคือ sound score ครับ sound score ไม่มีใส่มาบิ้วแม้แต่นิดเดียวเลยครับมันเลยทำให้เรารับความรู้สึกจากสองตัวละครนี้ได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยครับและผมก็แอบน้ำตาไหลกับซีนนี้ครับพอเล่นซีนนี้จบปุ๊บ sound score บิ้วค่อยมาครับซึ่งมันเป็น sound score ที่ถูกจังหวะครับนี่แหละครับการใส่ sound score ของซีนดราม่ามันควรจะเป็นแบบนี้ครับ ถัดมาบ่างไปหาเม้งที่โรงเรียนตัวเม้งก็ยังไม่บอกอีกครับว่าตัวเองโดนใครฟันถัดมาก็เป็นซีนที่ญาติเอาตังค์สามหมื่นไปคืนอาจารย์นะครับ ผมเดาว่าเงิน สามหมื่น นี้ผมว่ามันเป็นเงินของญาติครับญาติเป็นคนหาตังค์สามหมื่นนี้มาให้ครับผมว่าพี่ของบ่างไม่น่าหาเงินได้เร็วขนาดนั้นนะครับผมเลยรู้สึกว่าเฮ้ยตัวละครนี้มัน มันก็มีความเป็นคนดีอยู่นะเว้ยกับคนที่มันรู้จักโอ้โหมันให้ใจหมดเลยครับแต่กับเด็กช่างกลายเป็นโจ๊กเกอร์ซะอย่างนั้นเลยครับถัดมาเป็นฉากที่พ่อแม่รกทะเลาะกันแล้วรกก็หนีออกจากบ้านครับ เดินออกมา ญาติก็แอบมาซุ่มอยู่ครับแต่ญาติก็ยังไม่กล้าทำอะไรครับเพราะว่ามันอยู่หน้าบ้านใช่ไหมครับพอรกเดินไปเรื่อยๆเดินไปหาเอกครับแล้วมันก็จะมีซีนนัยยะงานภาพอีกซีนหนึ่งครับคือฉากที่เอกเกาะรั้วครับคือมุมกล้องจะ zoom in เหมือนกับรั้วนั้นเป็นคุกครับดังนั้นผมตีความว่าบ้านเหมือนกับคุกครับที่ตัวละครอยู่แล้วอึดอัดตัวละครรกก็อึดอัดเวลาอยู่กับบ้านอยู่กับพ่อแม่ครับทุกๆครั้งที่คุยกับเพื่อนก็มักจะชวนเพื่อนไปที่บ้านเพราะว่าไม่อยากอึดอัดไม่อยากอยู่คนเดียวอะไรประมาณนี้ครับและตัวเอกก็เช่นกันครับเหมือนโดนกักขังไว้อยู่ในบ้านครับซึ่งมันจะคอนทราสต์กับภาคแรกครับในภาคแรกคือบ้านของพี่เป้อารักษ์นะครับเหมือนเป็นที่พักใจให้ระหว่างตัวละครหลายๆตัวครับเราจะรู้สึกสบายใจเวลาที่หนังมีซีนในบ้านของเป้อารักษ์แต่ในภาคนี้คือทั้งบ้านของรกบาง เอกเป็นซีนที่น่าอึดอัดทั้งหมดเลยครับมีแค่บ้านของญาติเด็กบ้านคนเดียวครับที่เรารู้สึกมีความอบอุ่นครับผมเลยถือว่าหนังเรื่องนี้มีความเป็น cinematic มากขึ้นครับคือมีการแฝงนัยยะด้านภาพครับ ถัดมาเป็นซีนที่กนกกับบูเจอกันที่เทคของอาจารย์ครับ หนังก็แสดงให้เห็นว่าเออ การตีกันของเด็กพวกนี้มันมีผลกระทบกับชาวบ้านนะตัวอย่างคือเทคของอาจารย์พังไปหมดลูกค้าหนีหายไปหมดเลยเก็บตังค์ไม่ได้สักบาทสุดท้ายไอ้พวกนี้ก็เลยโดนลงโทษครับแล้วมันมีซีนซีนหนึ่งครับที่อาจารย์ถือปืนเล็งไปที่บ่างคุณลองสังเกตตาและสีหน้าของญาติเด็กบ้านดูนะครับผมเห็นได้ชัดเลยครับว่าตัวญาติเด็กบ้านมีความกังวลมากๆครับตอนที่อาจารย์ชี้ปืนไปที่บ่างนะครับดูญาติจะเป็นห่วงบ่างมากๆครับมันเลยทำให้ผมอินกับความสัมพันธ์ตัวละครของญาติกับบ่างครับสุดท้ายญาติเลยบอกว่าเดี๋ยวผมจัดการเองตอนที่อาจารย์ยังอยู่ญาติยังเป็นหมาหงอยอยู่นะครับแต่พออาจารย์ไปปุ๊บญาติก็กลายเป็นโจ๊กเกอร์ขึ้นมาทันทีเลยครับแม่ เจอเด็กช่างไม่ได้ครับต้องเป็นโจ๊กเกอร์ครับ <laughs> คือหมาหงอยกลายเป็นโจ๊กเกอร์ภายในเสี้ยววินาทีครับฉากนี้มันก็มีความตลกดีครับสุดท้ายกลุ่มของบูก็เลยตีพวกกลุ่มกนกจนยับแล้วพวกกลุ่มของบูก็หนีไปครับแต่ญาติก็ตามไปต่อครับคือเปิดรถตู้มาถืออีโบะชมพูมาแล้วก็ยิงออกไปครับแต่เห็นได้ชัดเลยครับว่า ญาติมันไม่กล้ายิงแบบตรงๆครับกลัวโดนคดีอีกมั้งครับญาติมันก็เลยชี้ปืนไปทางอื่นครับคือเหมือนยิงให้ตกใจเฉยๆครับและสุดท้ายก็เป็นซีนสุดโหดอีกซีนหนึ่งครับคือตัวญาติเขียนคำว่าญาติด้วยมีดบนอกของตัวรกครับแล้วก็เอาไปปล่อยหน้าบ้านแล้วก็ฉี่ใส่ด้วยครับแล้วตัวรกก็เดินเข้าบ้านครับพอเดินเข้าบ้านปุ๊บจะกอดแม่แม่ไล่ขึ้นไปข้างบนเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่ามันจะทำให้ความน่าเชื่อถือของการขายหุ้นของพ่อของรกนะครับมันน้อยลงคือตัวผมโตระดับที่เป็นได้ทั้งพ่อเป็นได้ทั้งลูกอะครับผมจะเข้าใจของทั้งสองมุมครับคือตัวลูกก็ต้องการความอบอุ่นโดนกระทำมาอยากจะกอดแม่แต่แม่ก็ไม่ให้กอดส่วนนี้แม่ก็มีส่วนผิดแต่ส่วนผิดของลูกก็มีครับคือตอนนั้นมันผิดเวลาไปหน่อยครับพ่อกับแม่กำลังขายหุ้นอยู่แล้วบ้านก็เริ่มมีปัญหาเรื่องการเงินแล้วต้องหาผู้ระดมทุนมาซื้อหุ้นของตัวเองถ้าต้องมามัวมาโอลูกเขาอาจจะไม่ได้ตังก้อนนั้นนะครับดังนั้นผมเข้าใจในส่วนของรกและพ่อแม่รกครับและซีนถัดมาเป็นซีนที่ผมชอบที่สุดในเรื่องเลยครับเริ่มต้นด้วยการที่ญาติเด็กบ้านเอาวิทยุไปให้คุณตาครับโอ้โหฉากนี้ทั้งสองคนเล่นดีมากๆครับและตัวญาติก็น่ารักน่ารักครับแต่พอเดินออกมาจัดตู้ปลาบางก็เดินมาแล้วก็มีซีนดราม่าของสองตัวละครนี้โอ้โหเป็นซีนที่สุดยอดมากๆครับผมชอบซีนนี้มากๆครับมันทำให้เราได้รู้ถึงความสัมพันธ์ของสองตัวละครนี้ครับว่าเฮ้ย สองตัวละครนี้มันรักกันมากๆนะเว้ยมันโคตรจะเป็นเพื่อนรักกันเลยและตัวญาติเด็กบ้านมันก็รักบ่างมากๆนะครับ รักในระดับที่มันไปไถ่ปืนของพ่อบ่างคืนมาครับแล้วมันก็บอกว่ากูให้มึงเอาบุญนะครับหกหมื่นนะครับโอ้โหในสังคมแบบนั้นนะครับการหาตังค์หกหมื่นมันไม่ง่ายนะครับแต่ตัวญาติเด็กบ้านบอกว่ากูให้มึงเอาบุญแต่ว่าตัวญาติเด็กบ้านมันรักบ่างมากๆครับสุดท้ายมันก็เลยเอาปืนให้บ่างแล้วบอกให้บ่างยิงและตัวบ่างก็ไม่ทำครับเพราะว่าผมว่าตัวบ่างก็ยังคงมองญาติเป็นเพื่อนเหมือนกันครับพอบ่างเดินไปปุ๊บมีเสียงปืนดังปั้งตอนแรกผมตกใจครับเชี่ยเฮ้ยบ่างมึงจะยิงเพื่อนเลยเหรอวะแต่พอมาไม่ใช่ครับตัดออกมากลายเป็นไอ้รกครับถือลูกโม่มายิงซ้ำอีกห้านัดครับป้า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 โม่หมดแล้วมันยังสับอยู่ครับ แปลว่ามันแค้นมากๆครับคือตัวรกโดนมีดสักเป็นเลือดแล้วก็โดนฉี่ใส่หน้าพอกลับเข้าไปบ้านก็แม่ก็ไม่โอครับตัวละครนี้มันเลยไม่รู้จะทำยังไงครับมันเลยต้องระบายมันเลยกลายเป็นซีนนี้ที่มันถึงขั้นกับยิงกันแบบหมดโม่แล้วยังกดอยู่ครับบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันถึงขั้นต้องยิงกันเลยขนาดนี้เลยเหรอวะแต่คุณคิดดีๆนะครับถ้าคุณเข้าใจความรู้สึกของตัวละครนี้กับความอึดอัดในบ้านของตัวละครนี้ครับคุณจะเข้าใจครับว่าทำไมมันทำแบบนั้นแต่ผมบอกว่าเข้าใจใช่ไหมครับแต่ผมไม่ได้บอกว่าสิ่งที่มันทำมันถูกนะครับสิ่งที่มันทำมันผิดครับทุกๆตัวละครในเรื่องนี้ครับเราจะเห็นใจหมดเลยครับแต่ทุกๆตัวละครแม่งทำเหี้ยกันหมดเลยครับตัวบ่างเหมือนจะเป็นพระเอกนะครับเพื่อนอยากจะสูบม้าก็ไม่ให้เพื่อนสูบพอตำรวจมาจับตัวเองก็รับผิดอยู่คนเดียวแต่สิ่งที่มันทำก็คือผิดอยู่ดีครับที่การที่ไปตีคนอะไรแบบนี้ครับมันก็ผิดอยู่ดีใช่ไหมล่ะครับการเอาปืนไปยิงนู่นนี่ถึงจะไม่ได้ยิงใส่ตัวคนก็ตามนะครับมันเลยทำให้ทุกๆตัวละครในเรื่องนี้มันมีความเป็นมนุษย์ครับ โอเคครับก็จบกันไปแล้วครับสำหรับรีวิวหนังเรื่อง โฟร์ Kings สอง คุณตีความแต่ละตัวละครว่ายังไงตีความงานภาพยังไงผมตกหล่นเรื่องนัยยะงานภาพในจุดไหนคุณมีการตีความในนัยยะภาพที่จุดไหนที่ผมไม่ได้ตีความก็สามารถคอมเมนต์แจ้งกันได้ครับสำหรับคนที่ชอบก็อย่าลืมเม้นไลค์ Subscribe และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ครับสวัสดีครับ โอ้โหบิ๊กดีเจอราร์ดเล่นโคตรดีเลยครับโคตรเป็นมนุษย์เลยครับยอดเยี่ยมครับ